หมัดเท้าเข่าศอก ศิลปะการต่อสู้บนผืนผ้าใบ แห่งศึกมวยดีสระบุรี ที่มีตำแหน่งแชมเปี้ยนเป็นเดิมพัน คู่เอกไคโตะ ว.วันชัย เปิดศึกกับชาติเสืออบต.ลำพอง ชิงแชมป์ 115 ปอนด์ มวยสยามภาคกลางตะวันออก พร้อมคู่มวยมันอีกมากมาย ณ สนามมวยบ้านคนดี อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ช่องทางการรับชมถ่ายทอดสดมวยดีสระบุรี กล่องรับสัญญาณ PSI กดหมายเลข 216 GMMZ กดหมายเลข 245 Sunbox กดหมายเลข 111 IPM กดหมายเลข 186 ไทยแซ ไอเดียแซ กดหมายเลข 196 YouTube พิมพ์บ้านคนดีทีวี รับรองมันสะใจ